วันนี้ มาคุย สัพเพเหระ กับ3นัดที่ผ่านมา วันนี้พูด มาคุยเกี่ยวกับ เทพบังโมเราดีกว่า กับฟอร์มการเล่นของบังโมเรา3นัดที่ เราเห็นดีกว่า ในสายตาของแต่ละคนดีกว่าว่าเราเห็นบังโม ในแต่ละนัดดีกว่าว่าเราเริ่มจากนัดนี้ก่อนเลย จากนัดแรกของ บอร์นมัธว่าแต่ละคนเห็นยังไง เริ่มจากการประสานงาน กับ แบ็คขวาตัวใหม่ฟิมปง กับฟอเรนเวียสกับเอกิติเก้ 3-4 คนนี้ที่ว่าต้องเล่นกันใหม่ แล้วก็กับฟอร์มส่วนตัว ผมรู้ เอาไล่เป็นทีละคนนะ ไล่จากฟิมปงก่อน <laughs> ความเข้าใจระหว่าง ฟิมปงกับ โมซาร่า ในเกมกับบอร์นมัธ มันก็ ยัง ไม่เข้าใจ เหมือนกันเพราะ ว่า ฟริมปงเป็น แบ็คขวา ที่เน้น เขาเรียก อะไรวะ คือ ไปแล้วมันก็จะไปทับตำแหน่งกับโมซาร่าครับเล่นแล้วทับตำแหน่งกัน คือไปกองกันอยู่ตรง เขาเรียกนะอยู่ตรง อยู่ตรงกรอบสี่เหลี่ยม ตรงกรอบสี่เหลี่ยมตรงหน้าประตูครับก็เลยทำให้แบบว่า ไปออกันตรงนั้นทำให้แบบการ มันเกินความจำเป็นเนี่ยครับมันทำให้ เลยไม่เข้าขากันตรงนั้นทำให้แบบว่ามันเกินความจำเป็นเป็นหน่อยนึง คนต่อไปฟอเรนเวียต กับฟอเรนเวียตคือที่มัน ทับตำแหน่งไหมไม่ทับตำแหน่ง แต่ เป็นการไม่เข้าใจจังหวะ ในการจ่าย ว่า จังหวะไหนที่ต้องจ่ายจังหวะไหนช่องไหนที่ต้องจ่ายจังหวะไหนที่ต้องวิ่งเข้าช่อง กันมากกว่าว่า วิ่งเข้าช่องไหนที่ต้องจ่ายเพื่อว่าคือ ช่องไหนวิ่งแล้วต้องคือหมายความว่า วิ่งไปแล้วยังไม่จ่ายหรือว่าจ่ายไปแล้วยังไม่วิ่งอย่างเนี้ยครับทำให้แบบว่า ไม่ได้จังหวะในการยิงหรือว่า <laughs> ยิง ไปรอแล้วมันไปรอแล้วบอลยังไม่มาหรือว่า บอลมาแล้วบอลไปแล้วแต่เขาจะไงครับพูดว่าไงอ่ะคือมันไม่ได้โอกาสในการยิงแล้วกันพูดง่ายๆนั่นแหละคือมันไม่ได้จังหวะแล้วกันประมาณนี้ แต่มันไม่ได้ทับตำแหน่งกันนะ กับเอกิติเก้ เป็น เขาเรียกว่าเป็นการยังไม่เข้าเป็นการสอดประสานกันว่า ใครจะ เข้าใครจะออกใครจะคือหมายความว่าเอกิติเก้กับซาร่า มันต้องสอดประสานกันคล้ายๆกับนูนเยสกับซาร่า คือมันต้องสลับตำแหน่งกันเล่นน่ะตอนนี้มันยังสลับตำแหน่งกันเล่นไม่ได้คือคนนึงต้องออกไปปีกคนนึงต้องเข้ากลางมาแทนกันเนี่ยตอนนี้ก็ยังเหมือนกันก็คือยังไม่สลับกันได้ คล้ายๆกันคือคนนึงต้อง assist คนนึงต้อง แอสคล้ายๆว่าถ้า เอกิติเก้ออกไป ปีกขวาไปเปิดซาร่าต้องเข้ามากลางเพื่อมาเราเข้าทำประตูเนี่ยมันยังไม่สอดคล้องกัน ประมาณนี้ ระหว่างเอกิติเก้นะ แล้วก็ มาของตัวเองของซาร่า ในฟอร์มของตัวเองตอนนี้ก็มีปัญหา ในการตัดสินใจ การฟอร์มของตัวเองในการตัดสินใจหลักๆเลยก็คือ First Touch ก็ไม่ค่อยดี แล้วก็การตัดสินใจ ง่ายๆคือลูกที่ใครจ่ายให้นะ ผมไม่แน่ใจนะเจอ อาร์เซนอลน่ะและลูกที่ใครจ่ายให้มาให้หรือฟอร์เรนเวียสหรือใครจ่ายให้มาแล้วแบบ ลูกนั้นน่ะซาร่าไม่น่าจับอ่ะน่าจ่ายให้มาในกรอบ18หลาซาร่าน่าจะยิงเลยอ่ะ พอจับปุ๊บเนี่ยบอลหลุดจากเท้าไปปุ๊บเนี่ยแล้วดีแคลนไลท์สามารถเข้ามาแบบแย่งไปได้เลยเนี่ยโอ้โหเสียดายมากตรงนั้นคือยิงไปก่อนนะไม่รู้เข้าไม่เข้าหรือว่าโด่งเข้าคานไปไม่รู้แต่คือยิงไปก่อนเนี่ยผมว่ามีโอกาสมากกว่า เสียดายคือแต่ด้วยเข้าใจแหละว่า ซาร่าฤดูกาลนี้อาจจะได้เป็นตัวจริงอีกฤดูกาลหนึ่งฤดูกาลหน้าเป็นฤดูกาลน่าจะฤดูกาลสุดท้ายและฤดูกาลหน้าอาจจะไม่ได้เป็นตัวจริง ทุกนัดแล้วฤดูกาลหน้าอาจจะได้เป็นตัวสำรองมากขึ้น ก็คิดว่าฤดูกาลหน้าตัวจริงอาจจะเป็น ตัวจริง3ตัวหน้าน่าจะเป็น เอกิติ น่าจะเป็นอีซักเอกิติเก้ฟอเรียนเวียตแล้วก็กัปโปแล้วผมว่าน่าจะเป็น4ตัวนี้ละ หลักๆน่าจะเป็น4ตัวนี้ น่าสน นะฟอร์มการเล่นของโมซาร่า ผมว่าน่าจะเดือนหลังจากเดือนมกราไปผมว่าน่าจะ drop มากไปกว่านี้หลังจากไปทีมชาติมานะ แต่คือเราต้องหาแบ็คหาปีกซ้ายปีกขวาถนัดเท้าซ้าย มาแล้วแหละในปีหน้าจะต้องหาปีกขวาถนัดเท้าซ้ายที่มาจัดจ้านมา คนหนึ่งมาแล้วล่ะถึงเวลาต้องหาตัวแทนโมซาร่าจริงๆจังๆละ ฤดูกาลหน้าเนาะ ก็ ลองดูอีกทีแล้วกัน ฤดูกาลนี้ก็ขอให้ ผ่านไปได้ด้วยดีก่อน ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมา คุยถึงฟอร์มของ โคดี้ กัปโป กับการสอดประสานกับ เอกิติเก้ กับฟอเรียนเวียต กับใครอีก กับมิลอสเคอร์เคสโอเคพรุ่งนี้เราจะมาคุยกันกับ3กับฟอร์มของโคดี้ กัปโป วันนี้เดี๋ยวเราเอาฟอร์มของโมซาร่าก่อนแล้วกันเนาะ โอเควันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะ สวัสดีครับผม <laughs>